แนวทางดวงสวัสดีครับ มาดูดวงโดยรวมตามราศี กรกฎ สิงห์ กัน ประจำวัน จันทร์ ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม ดูดวงโดยรวม ดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ที่โคจรเร็ว และดาวศุกร์เข้ามาในราศีท่านทำให้ท่านมีเสน่ห์มีความอ่อนโยน และให้ความสำคัญกับความรู้สึกช่วงนี้อาจมีเรื่องให้คิดมากหรือต้องตัดสินใจบางอย่างเป็นการภายใน การงาน การทำงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หรือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น การติดต่อประสานงานเบื้องหลังจะประสบความสำเร็จดี ควรระวังการทำงานที่อาจกระทบอารมณ์ หรือความรู้สึกส่วนตัว การเงิน มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามของใช้ส่วนตัว หรือการปรนเปรอตนเองอาจมีรายรับพิเศษเข้ามาบ้าง แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์อบอุ่นโรแมนติกมากขึ้น ควรใช้เวลาร่วมกัน และแสดงความรักต่อกัน สุขภาพ ระวังเรื่องระบบน้ำเหลืองฮอร์โมน หรือโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง ควรดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้สมดุล สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคม สิบหก กันยายน ดูดวงโดยรวม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวอยู่ในพระพลาพระทำให้ท่านมีความโดดเด่นในเรื่องของสังคมการเข้าสังคม และการได้รับโอกาสดีๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้าง connection และแสวงหาผลประโยชน์ การงาน การทำงานร่วมกับทีมหรือการสร้างเครือข่ายจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และเพื่อนร่วมงานหากมีการนำเสนอผลงานก็จะได้รับการตอบรับที่ดี การเงิน มีเกณฑ์ได้รับลาภผลหรือผลประโยชน์จากการทำงาน หรือจากผู้ใหญ่ช่วยเหลือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคน หรือสังคมมีแนวโน้มที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรัก คนโสดอาจได้พบเจอคนถูกใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือจากเพื่อนแนะนำคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์ดีขึ้น มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆ สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมราศี ชาว ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายน สิบหก ตุลาคม ดูดวงโดยรวม ดาวประจำตัวคือดาวพุธอยู่ในภพการงานรวมกับดาวอาทิตย์ทำให้ท่านโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานและความรับผิดชอบมีพลังในการทำงานสูงแต่ก็อาจมีความกดดันตามมาควรระวังเรื่องความคิดมากและความวิตกกังวล การงานเป็นช่วงเวลาที่งานค่อนข้างหนักและมีความรับผิดชอบสูงแต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์การติดต่อประสานงานที่ละเอียดรอบคอบจะนำมาซึ่งความสำเร็จ การเงินรายรับมาจากความพยายามและความขยันของตัวท่านเองเป็นหลักอาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือการพัฒนาตนเองควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรักคนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากกว่าคนมีคู่แล้วอาจมีเวลาให้กันน้อยลงเนื่องจากภาระหน้าที่การงานควรแบ่งเวลาให้ความสัมพันธ์และเข้าใจกัน สุขภาพระวังเรื่องความเครียดไมเกรนหรืออาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารควรผ่อนคลายและดูแลสุขภาพให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร